ข่าวดีครม.ประกาศแล้ว แจกเงินคนไทยอีกคนละ 1,500 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน และคนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 9 เดือน โอนงวดแรกในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ โดยไม่ต้องลงทะเบียน ได้เฉพาะกลุ่มพิเศษกลุ่มนี้เท่านั้น คุณอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางครม.นะคะ ก็ได้ประกาศแล้วนะคะว่าจะแจกเงินคนไทยอีกจำนวนคนละ 1,500 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ และก็จะแจกอีกคนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 9 เดือนนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่ทั้งสิ้นเป็นระยะเวลา 1 ปีเลยนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะคะ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ และก็จะได้รับเฉพาะกลุ่มพิเศษกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งกลุ่มพิเศษที่ว่านี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มอสม.นะคะ ก็จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นะคะสำหรับประจำปีงบประมาณ 2564 นะคะ นี่ก็เป็นตารางการจ่ายเงินประจำเดือนของอสม.ประจำปี 2564 นะคะ เป็นปีงบประมาณ 2564 นะคะ ซึ่งเงินเดือนเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะจ่ายงวดแรกนะคะ ของปีงบประมาณ 2564 ในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวดีนะคะ เพราะว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้ประกาศข่าวดีนะคะ ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ก็ได้ไฟเขียวจ่ายค่าตอบแทนให้อสม.เพิ่มอีกเดือนละ 500 บาทนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ซึ่งก็เพิ่มให้ในรอบเดือนตุลาคม 2563 ไปจนถึงเดือนธันวาคม 2563 เลยนะคะ ซึ่งก็จะได้รับรวมอยู่ที่คนละ 1,500 บาทเลยนะคะ ซึ่งในรอบของเดือนตุลาคม 2563 นะคะ อสม.ก็จะได้รับเงินเดือนจำนวน 1,500 บาทนะคะ ก็โอนงวดแรกในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นะคะ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ ก็จะได้รับอีกคนละ 1,500 บาทนะคะ ก็จะได้รับในวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นะคะ แล้วก็เดือนธันวาคม 2563 นะคะ ก็จะได้รับอีกคนละ 500 บาทนะคะ ก็จะรวมแล้วก็จะได้รับเพิ่มเป็น 1,500 บาทนะคะ ก็จะได้รับเงินในวันที่ 15 มกราคม 2564 นะคะ ส่วนค่าจ้างของเดือนมกราคม 2564 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 นะคะ อสม.ก็จะได้รับเงินเดือนอยู่ที่คนละ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็เป็นระยะเวลา 9 เดือนนะคะ ที่จะได้รับเงิน 1,000 บาทนี้นะคะ ส่วนเงินเดือน 1,500 บาทนะคะ ก็จะได้รับรวมทั้งสิ้นเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ นั่นก็คือเงินเดือนของเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน แล้วก็เดือนธันวาคม 2563 นะคะ 3 เดือนแรกนี้นะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่เดือนละ 1,500 บาทนะคะ นี่นะคะก็คือปฏิทินการจ่ายเงินเดือนของอสม ประจำปีงบประมาณ 2564 นะคะ เงินเดือนของเดือนตุลาคม 2563 นะคะ ก็จะจ่ายในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ